ประวัติหลวงปู่สีลา อิสฺสโร มีนามเดิมว่า สีลา กลมแสนพิมพ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2429 ณ บ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ท่านเป็นบุตรคนโต โยมบิดามารดาชื่อ นายจันทร์ชมภู และนางบัวทอง กลมแสนพิมพ์ ครั้นอายุย่างเข้าวัยหนุ่ม ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย ที่วัดโพธิ์ชัย ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เมื่อพุทธศักราช 2452 โดยมีพระครูหลักคำเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระครูศรีธรรมมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ครั้นบวชแล้วได้ออกแสวงหาที่สงบวิเวกในการบำเพ็ญสมณธรรมไปตามป่าเขาลำเนาไพร และได้เดินธุดงค์ไปพบหลวงปู่เกิง ซึ่งมีพรรษาแก่กว่า และได้เป็นสหธรรมิกอยู่ร่วมศึกษาสำนักเดียวกัน ปีพุทธศักราช 2469 หลวงปู่เกิง ชักชวนไปอยู่ศึกษาธรรมกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าบ้านหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ครั้นได้อยู่ศึกษาธรรมกับหลวงปู่มั่น ไปอยู่บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมด้วย ต่อมาเข้ายติเป็นพระธรรมยุตเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2469 ณ โบสถ์น้ำที่หนองสามผง บ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม โดยมีหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต นั่งเป็นประธานสงฆ์ อยู่ศึกษาข้อวัตรปฏิบัติกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ณ เสนาสนะป่าบ้านสามผง รวมทั้งได้ออกเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปตามป่าเขาลำเนาไพร เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา จนได้รับผลสูงสุดในการปฏิบัติธรรม หลวงปู่สีลามาตั้งวัดอิสรธรรม บ้านวาใหญ่ ตำบลวาใหญ่ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร เพื่อเป็นสำนักอบรมกรรมฐานสอนศีลธรรมแก่ญาติโยม ให้รู้จักธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนให้ชาวบ้านเลิกนับถือผี หันมานับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแทน คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หลวงปู่สีลาถึงแก่มรณภาพด้วยโรคปอด ณ โรงพยาบาลจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2510 สิริอายุ 81 ปี